สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันพฤหัสที่สามสิบเอ็ดนะครับ เมื่อคืนมีฝน เมฆครึ้ม ตอนนี้เมฆครึ้มนะครับ แต่เมื่อคืนมีฝนแบบบางๆนะครับ อัปเดตงานหน้าร้านครับ ซี บี อาร์ ยังไม่ไปไหนครับ ยังอยู่เหมือนเดิม ได้อย่างเสียอย่างครับ ตอนนี้ปั๊มน้ำรั่วนะครับ ปั๊มน้ำรั่วออกตรง ตรงรูระบายนะครับ ก็คือต้อง ต้องเปลี่ยนซีลปั๊มน้ำใหม่ครับ นี่นะครับ ไอ้เจ้าเซรามิกขาวนี่มันแตกนะครับ น้ำก็รั่วเข้าไปข้างในได้ แต่ไม่เข้าเครื่องนะครับ เพราะว่าซีล ซีลตัวที่อยู่ข้างใน ซีลกันน้ำเข้าเครื่องอ่ะ ยังดีอยู่นะครับ แต่ตัวซีลปั๊มน้ำเองอ่ะ รั่วนะครับ แต่ระบบเครื่องโอเคแล้วครับไอ้เจ้านี่รออะไรนะครับ สั่งอะไรอยู่ คันนั้นลูกค้ายังไม่มาดูเลยครับ ส่วนคันนี้นะครับ จะคลิก คันนี้ไม่มีไฟครับ กำลังเช็คอยู่นะครับ ที่บอกว่าขี่ไปแล้ว ดับไปเลย แล้วไม่ติดอีก ผมก็ตอนนั้นนะ คลิปที่แล้วเดาว่าน่าจะเป็นที่วาล์วอาจจะยันนะครับ แต่พอมาเช็คดูแล้วไฟไม่ออกนะครับ พอเช็คจริงๆแล้วไม่มีไฟครับ กำลังไล่ดูอยู่ครับ ส่วนเจ้าคลิกนะครับ คลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ สีน้ำเงินที่แกะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงปากกาล้อกระทะเนี่ยครับ ประกอบเสร็จแล้วครับ นี่นะครับ โอ้โห ใส่ใหม่เยอะครับ คันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อสูบไหนล่ะ อ่า ขาตั้งก่อนนะ ขาตั้งคู่ใหม่ ชามหน้าใหม่นะครับ สายพานใหม่นะครับ ขาหลังใหม่นะครับ อืม นั่นครับ เห็นกันไหมครับ เงาเงานั่นแหละ เออ นั่นคือเสื้อสูบลูกสูบใหม่นะครับ ฝาสูบก็ ฝาสูบก็วาล์วใหม่ครับ เหลือแต่จะเปลี่ยนสายไม้นะครับ กับกระปุกไม้นะครับ โอ้ใหม่เยอะครับ ถ้าเบรกใหม่นะครับ อันนี้ก็จะขายนะครับ เดี๋ยวราคาค่อย เดี๋ยว เดี๋ยวดูในคอมเมนต์ครับ อันนี้ก็จะขาย ไอ้คันนี้นะครับที่ ที่คลิปที่ผ่านมา น่าจะ น่าจะนานแล้วมั้ง ที่ผมต่อ ที่ผมต่อแบบ ต่อสายไฟไม่ผ่านกล่องนะครับ ต่อสายสตาร์ทนะครับ นี่นะครับ คือเวลาสตาร์ทอาการที่มันดังแต๊ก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 เปลี่ยนแบตใหม่มันก็จะ ได้ประมาณวันสองวันแล้วมันก็แต๊ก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  ไฟไม่แรงจริงๆสตาร์ทไม่ได้นะครับ ของคลิกเนี่ยครับ เปลี่ยนไดสตาร์ทใหม่ก็แล้ว ทำยังไงก็แล้วผมก็เลยแบบ เจ้าของเขาเคยเอาไปเข้าศูนย์นะครับ ศูนย์บอกว่ากล่องเสียนะครับ กล่องไฟกล่อง ซี ดี ไอ กล่อง อี ซี เอ็ม กล่อง อี ซี เอ็ม เสียนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับ กดสตาร์ท สายตัวนี้นะ สายสตาร์ทมือเนี่ยมันเข้ากล่องก่อนนะครับ เข้ากล่องแล้วกล่องค่อยสั่งให้สตาร์ทนะครับ ค่อยสั่งให้ไดสตาร์ททำงานนะครับ ผมก็เลย ไม่ให้ตัวนี้เข้ากล่องนะครับ ตัวนี้มาเข้าตัวนี้ครับ สั่งเข้ารีเลย์สตาร์ทเลยครับ ทำเหมือนมีโอตัวเก่าอ่ะนะครับ ทำเหมือนมีโอฟีโน่ตัวเก่านะครับ คือกดสตาร์ทมือแล้ว ไฟเข้ารีเลย์สตาร์ท รีเลย์สตาร์ทสั่งเข้าไดสตาร์ทเลยครับ มี ในคลิปนั้นมีคอมเมนต์นะครับว่า อย่าหาทำอย่างผมนะครับ เขาทำแล้วแบตหมดนะครับ คือ ผมก็ไม่รู้นะว่าคุณต่อถูกหรือเปล่านะครับ เหมือนที่ผมทำหรือเปล่านะครับ แต่ผมทำตัวนี้แบตยังไม่หมดนะครับ แบตยังใช้ได้อยู่นะครับ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ ฝุ่นยังเขอะอยู่เลยครับ แบตนะ ก็เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ขายนะครับ แค่นี้ขายครับ ใครอยากได้เข้ามาดูเลยนะครับ ที่ร้านช่างต๋อยนะครับ บ้านดอนพระเจ้า อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ